สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้วสำหรับบทที่ 5 ของเราก็คือหน้า 135 นั่นเองค่ะเรามาเริ่มทำโจทย์กันเลยเขาบอกว่าโรงเรียนแห่งหนึ่งรับบริจาคอุปกรณ์เกมและกีฬามีผู้ปกครองร่วมบริจาคดังนี้ ลูกฟุตบอล 63 ลูก ลูกบาสเกตบอล 36 ลูก ลูกตะกร้อมีจำนวนครึ่งหนึ่งของลูกบาสเกตบอล บาสเกตบอลมี 36 ใช่ไหมคะ แสดงว่าครึ่งหนึ่งก็คือต้องนำ 36 ไปหารด้วย 2 หรือ 2 หารด้วย 36 ได้เท่าไหร่คะ ดูสูตรคูณแม่ 2 2 คูณอะไรได้ 36 2 คูณ 18 ได้ 36 แสดงว่าลูกตะกร้อเนี่ยมี 18 ลูก ต่อไปลูกวอลเลย์บอลมีจำนวนน้อยกว่าลูกฟุตบอล 27 ลูก แสดงว่าต้องเป็นวิธีอะไรคะ น้อยกว่า มันต้องลดลงก็คือเป็นวิธีลบ เราเอาลูกฟุตบอลมาตั้งก็คือ 63 ลบด้วยจำนวนที่น้อยกว่า 27 ลูก ก็จะออกมาเป็นจำนวนลูกวอลเลย์บอล แสดงว่าข้อนี้ 63 ลบ 27 ได้ 36 ลูกค่ะ แสดงว่าวอลเลย์บอลเนี่ยเราจะได้ 36 ลูกเนาะ ต่อไป ลูกบอลโยคะมีจำนวนมากกว่าลูกบาสเกตบอลอยู่ 9 ลูก ข้อนี้คือคำว่ามากกว่า แสดงว่ามันต้องเป็นวิธีบวก การที่เราจะหาลูกบอลโยคะ เราต้องนำลูกบาสเกตบอลก็คือ 36 มาบวกด้วยจำนวนที่ลูกโยคะมากกว่าก็คือ 9 36 บวก 9 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 45 ลูก มาสรุปไว้ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อความง่ายต่อการดู ลูกบอลได้ 63 ลูก ลูกบาสเกตบอลได้ 36 ลูก ลูกตะกร้อได้ 18 ลูก ลูกวอลเลย์บอลได้ 36 ลูก และสุดท้ายลูกบอลโยคะได้เท่าไหร่คะ 45 ลูก ใช่ไหมคะ ครูลืมเขียนเลข 5 ตรงนี้ ทีนี้โจทย์เขาบอกเด็กๆว่าให้ทำอะไรเอ่ย เขาให้เด็กๆเขียนแผนภูมิรูปภาพแล้วก็ตารางทางเดียว ข้อนี้เราจะมาทำตารางทางเดียวก่อนเพราะว่ามันง่ายเนาะ ตารางทางเดียวเขากำหนดมาให้แล้วชื่อหัวตารางว่าจำนวนอุปกรณ์และเกมกีฬาที่ผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งบริจาค เหลือหัวตารางทีนี้หัวตารางเราจะใส่อะไรบ้างคะเด็กๆ เราจะใส่อุปกรณ์เกมและกีฬาค่ะ เขียนลงไปเลย เดี๋ยวครูเขียนตัวน้อยลงก่อน เดี๋ยวมันไม่พอ ต่อไปหัวตารางช่องล่างสุดเราต้องใส่จำนวนใช่ไหมคะ หน่วยข้อนี้คืออะไรคะเด็กๆลูกนั่นเอง ต่อไปเราจะลง อุปกรณ์และ อุปกรณ์เกมและกีฬาอันแรกลูกอะไรคะ ลูกฟุตบอล เขียนลงไปเลย ลูกฟุตบอล กี่ลูกคะเมื่อกี้63ลูก ไม่ต้องใส่หน่วยนะคะ เพราะเราวงเล็บหน่วยให้เขาอยู่แล้วว่าลูกเนาะ ต่อไปลูกฟุตบอลแล้วก็ ลูกบาสเกตบอล เขียนลงไปเลย ครูเขียนข้างบนเดี๋ยวมันจะไม่พอ กี่ลูกคะเด็กๆ36ลูก ต่อไปลูกตะกร้อ ได้เท่าไหร่ 18 ลูกนั่นเอง ลูกอะไรคะ ต่อไปลูกวอลเลย์บอล ได้เท่าไหร่คะ 36 ลูก และสุดท้ายลูกบอลโยคะ ได้ 45 ลูกนั่นเองค่ะ พอเราได้ตารางทางเดียวเสร็จแล้ว เราจะมาลงแผนภูมิรูปภาพ แผนภูมิรูปภาพ ก็จะชื่อเดียวกันกับตารางทางเดียวก็คือจำนวนอุปกรณ์และเกมกีฬาที่ผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งบริจาค ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องเติมก็คือตัวกำหนดให้ เราจะมากำหนดเกมกีฬาของเราเป็นรูปอะไรคะ ในที่นี้คุณครูขอใช้รูปสี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆจะทำเป็นรูปอื่นก็ได้นะ หนูจะวาดเป็นรูปหัวใจวาดรูปวงกลมได้หมดเลย ครูจะกำหนดให้สี่เหลี่ยมหนึ่งรูปเนี่ยแทนกี่รูปดี เรามาดูพิจารณา ดูนะ ครูจะเขียนให้ดู 63 36 18 36 45 ถ้าเด็กๆสังเกตมันจะมีอยู่ในสูตรคูณแม่ไหนคะ มันจะมีอยู่ในสูตรคูณแม่ 9 เพราะ 9 หารทุกตัว ในนี้ลงตัวก็คือ 9 หาร 63 ลงตัว หาร 36 ลงตัว หาร 18 ลงตัว หาร 36 หาร 45 ลงตัวทีนี้ เราจะกำหนดรูปสี่เหลี่ยม 1 รูปแทนจำนวนอุปกรณ์ เกมและกีฬา 9 ลูกนั่นเองค่ะเด็กๆ ทีนี้ให้หนูเขียน ตรงหัว ตารางก่อน ก็จะมีลูกฟุตบอล เรายังไม่ลงรายละเอียดนะว่ามีกี่ลูก ต่อไปก็ลูกบาสเกตบอล ลูกตะกร้อ ลูกวอลเลย์บอล ต่อไปก็ลูกบอลโยคะค่ะ ทีนี้เรามาดูจากตารางทางเดียวของเรา ลูกบอลเราได้ 63 ลูก เราจะไม่เขียนทั้ง 63 ลูกนะ เพราะว่ามันจะใช้เวลานาน แล้วก็เยอะจนล้นหน้ากระดาษแน่นอน เราจะมาย่อโดยการใช้แผนภูมิรูปภาพ เมื่อกี้เราบอกว่าสี่เหลี่ยม 1 รูปเนี่ย แทน เกมและอุปกรณ์กีฬา 9 ลูกใช่ไหมคะ แสดงว่าหนูต้องดูสูตรคูณแม่ 9 9 คูณกับอะไรได้ 63 9 คูณกับ 7 ได้ 63 แสดงว่าลูกฟุตบอลหนูต้องเขียนสี่เหลี่ยมกี่ลูกคะ 7 ลูกนั่นเอง วาดไปเลยค่ะ วาดให้เท่ากันนะคะ พยายามให้เท่ากันเนาะ ของครูอาจจะไม่เท่ากันเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7ต่อไปได้แล้ว 7 ลูก เขียนไว้ข้างๆด้วย 7 ลูกมาจากไหน 7 ลูกมาจาก 9 คูณ 7 เท่ากับ 63 ต่อไปลูกบาสเกตบอล 36 ลูก หนูดูสูตรคูณแม่ 9 9 คูณอะไรได้ 36 9 คูณ 4 ได้ 36 แสดงว่าหนูจะได้กี่ลูกคะ ได้ 4 ลูกนะ เขียนลงมาเลย 1 2 3 4ให้ตรงกันนะคะเด็กๆ ลูกที่ 1 ก็ตรงกับลูกที่ 1 ลูกที่ 2 ก็ตรงกับลูกที่ 2 เนาะ ให้ตรงกันทุกลูก ต่อไปมาเขียนไว้กันลืมอีก 9 คูณ 4 เท่ากับ 36 ต่อไปค่ะลูกตะกร้อ 18 ลูก ดูสูตรคูณแม่ 9 9 คูณอะไรได้ 18 9 คูณ 2 ใช่ไหมคะ แสดงว่าจะมีรูปสี่เหลี่ยม 2 ลูก เขียนไว้ข้างๆอีกกันลืม 9 คูณ 2 เท่ากับ 18 ค่ะ ต่อไปลูกวอลเลย์บอล ลูกวอลเลย์บอลเนี่ยมี 36 ลูกใช่ไหมคะ ดูสูตรคูณแม่ 9 เหมือนเดิม 9 คูณอะไรได้ 36 9 คูณ 4 เหมือนเดิมค่ะ แสดงว่าก็จะมีสี่เหลี่ยม 4 ลูก วาดไปเลยค่ะเด็กๆ 1 2 3 4ครบ 4 ลูกแล้วมาเขียนไว้ข้างๆกันลืมเหมือนเดิม 9 คูณ 4 เท่ากับ 36 ต่อไปลูกบอลโยคะค่ะ มี 45 ลูก ดูสูตรคูณแม่ 9 9 คูณอะไรได้ 45 คะ9 คูณ 5 ได้ 45 แสดงว่าหนูจะมีสี่เหลี่ยมอยู่ 5 ลูกนะคะ 5 ลูก วาดลงไปเลย 1 2 3 4 5 เรียบร้อยแล้วค่ะ เขียนไว้ข้างๆเหมือนเดิม จะได้ไปทบทวนแล้วจะได้ไม่งงนะคะ เสร็จแล้ว แผนภูมิรูปภาพของเรา จำนวนอุปกรณ์เกมและกีฬาลูกฟุตบอลจะได้สี่เหลี่ยมอยู่ 7 ลูก ลูกบาสเกตบอลได้สี่เหลี่ยม 4 ลูก ลูกตะกร้อได้สี่เหลี่ยม 2 ลูก ลูกวอลเลย์บอลได้สี่เหลี่ยม 4 ลูก และลูกบอลโยคะได้สี่เหลี่ยม 5 ลูก ซึ่งสี่เหลี่ยม 1 ลูกเนี่ยแทนอุปกรณ์และเกม 9 ลูกนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาดูเด็กๆ